สวัสดีจ้า ไหนใครชอบกินโกโก้ ยกมือขึ้น วันนี้ป้าหนึ่งขอเสนอเมนูชูครีมโกโก้ รับประกันว่าอร่อยถูกใจคนรักโกโก้แน่นอน เมนูในวันนี้อร่อยหอมกลิ่นโกโก้ชัดเจน เพราะป้าเลือกใช้ผงโกโก้คุณภาพดี ผงโกโก้จากแบรนด์ทิวลิปที่วางอยู่นี้จะเห็นได้ว่ามีผงโกโก้อยู่ 2 ตัว ตัวแรกคือผงโกโก้ทิวลิปสีเข้ม ผงโกโก้ตัวนี้เหมาะกับเมนูที่ต้องการสีเข้ม สวยหอมกลิ่นโกโก้แบบชัดเจน ส่วนตัวที่ 2 คือผงโกโก้ทิวลิปสีน้ำตาล ตัวนี้เนี่ยเขาเป็นสินค้าใหม่นะ เป็นผงโกโก้ที่ตอบโจทย์คนที่อยากได้เมนูขนมและเครื่องดื่มสีน้ำตาลโทนเข้ม หอมกลิ่นโกโก้แต่ราคาย่อมเยา แนะนำให้ลองหามาใช้นะ เดี๋ยวป้าขอลองของใหม่ ขอใช้ผงโกโก้ทิวลิปสีน้ำตาล warm brown สำหรับเมนูวันนี้ ตื่นเต้นตื่นเต้นผลจะออกมาเป็นยังไงนะมาดูกัน เริ่มต้นเรามาลงมือทำไส้ชูครีมโกโก้ก่อนเลยนะจ๊ะนำแป้งกวนไส้มา 30 กรัม จากนั้นเติมนมข้นจืดลงไป 100 ml ใครไม่มีแป้งกวนไส้ใช้แป้งข้าวโพดแทนได้ คนคนคนฮึบฮึบฮึบคนจนกระทั่งแป้งกวนไส้ละลายหมด แล้วก็พักไว้ก่อนนะจ๊ะ ได้เวลาพระเอกของงานตวงผงโกโก้ทิวลิปสีน้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะครึ่งหรือ 7.5 กรัมใส่ลงไปในหม้อ กลิ่นโกโก้ตอนนี้หอมฟุ้งเลยนะคะเนี่ย ใส่น้ำตาลทรายลงไป 70 กรัม เกลือเศษ1/4ช้อนชา น้ำ 200 ml ใช้น้ำที่อุณหภูมิห้องได้เลยนะ แล้วก็ตามด้วยนมข้นจืด 100 ml คนส่วนผสมให้พอเข้ากัน ขั้นตอนนี้อาจจะยังมีผงโกโก้เป็นเม็ดเล็กๆหลงเหลืออยู่เล็กน้อยเป็นเรื่องปกตินะจ๊ะ เดี๋ยวเมื่อเรานำขึ้นตั้งไฟผงโกโก้จะละลายได้อย่างง่ายดายเลยแหละ โอเค ตอนนี้นำส่วนผสมขึ้นตั้งไฟ แล้วคนจนกระทั่งเดือดและน้ำตาลทรายละลายหมด ใช้ไฟกลางหรือไฟกลางค่อนมาทางอ่อนนะจ๊ะ นี่นี่นี่รู้กันหรือเปล่า ปีนี้ผงโกโก้ของทิวลิปทั้ง 2 ตัวเนี่ยเขามีแจกเข้มรับเต็มทุกภาคกับแคมเปญโกโก้ทิวลิปลุ้นทองแจกเข้มทุกเดือนทุกภาคทั่วไทย ใครที่ใช้ผงโกโก้ทิวลิปนอกจากจะได้เมนูโกโก้อร่อยๆหอมๆเข้มๆแล้ว ยังมีสิทธิ์ลุ้นสร้อยคอทองคำ1สลึงทุกเดือนด้วยนะ วิธีการลุ้นสร้อยคอทองคำก็ง่ายง่ายแค่ซื้อผงโกโก้ทิวลิปสีเข้มหรือสีน้ำตาล แล้ว add ไลน์ @tulipcocorista หรือจะใช้วิธีสแกน QR code ด้านหลังซองเพื่อเพิ่มเพื่อนก็ได้นะจ๊ะ เมื่อเพิ่มเพื่อนแล้วเราก็จะเจอกับหน้านี้ กดสะสมรหัสลุ้นสร้อยคอทองคำจากนั้นใส่ข้อมูลเพื่อลงทะเบียนให้เรียบร้อย พอลงทะเบียนเสร็จก็นำรหัส 13 หลักจากด้านในซองของผลิตภัณฑ์ รหัสจะอยู่ตรงที่ลูกศรชี้นะ กรอกรหัส 13 หลักลงไปเราสามารถใช้ 1 แต้มในการลุ้นสร้อยคอทองคำสามารถร่วมกิจกรรมได้ตั้งแต่วันที่ 1 มิถุนายน ถึง 30 กันยายน 2567 นี้นะจ๊ะ เขาจับรางวัลสร้อยคอทองคำ1สลึงทุกเดือน เดือนละ 4 ภาค ภาคละ 5 รางวัล เท่ากับว่ามีตั้ง 20 รางวัลต่อเดือน ลุ้นได้ทุกเดือน 4 เดือน 80 รางวัล แล้วนี่ยังมีกิจกรรมสะสมแต้มแลกของรางวัลอื่นๆอีกมากมายด้วยนะคะ เริ่มตั้งแต่ 1 ตุลาคม 2567 ถึง 30 เมษายน 2568 ยิ่งซื้อยิ่งคุ้มยิ่งได้ลุ้นสร้อยคอทองคำและแลกของรางวัลตลอดปี โอ้ ตอนนี้ส่วนผสมในหม้อของเราเดือดพอดีเลยจ้า พอเดือดแล้วให้หรี่แก๊ส ใช้ไฟอ่อน จากนั้นคนแป้งกวนไส้ผสมนมข้นจืดที่เตรียมไว้ให้เข้ากันอีกหนึ่งครั้ง แล้วค่อยๆเทลงไปในหม้อ เทไปคนไปตลอดเวลาเลยนะ เมื่อเทหมดแล้วให้คนต่อไปเรื่อยๆจนกระทั่งส่วนผสมข้นเดือด เมื่อข้นเดือดแล้วปิดเตาใส่เนยจืดลงไป 15 กรัม คนคนคนจนกระทั่งเนยละลายหมด นำส่วนผสมที่ได้เทใส่ชาม ปิดด้านบนด้วยถุงแกงหรือแรปพลาสติกแล้วพักไว้จนกระทั่งเย็นสนิทก่อนนำไปใช้งานนะจ๊ะ ถัดมามาทำตัวแป้งกัน ใช้ผงโกโก้ทิวลิปสีน้ำตาล 1 ช้อนโต๊ะหรือ 5 กรัม แป้งเค้ก 60 กรัม ผงฟูครึ่งช้อนชา เบกกิ้งโซดาเศษ1/8ช้อนชา ร่อนผงโกโก้ แป้งเค้ก ผงฟู และเบกกิ้งโซดาลงไปในชามผสม พักในส่วนนี้ไว้ก่อน นำหม้อมา1ใบใส่เนยจืดลงไป 45 กรัม เติมน้ำลงไป 50 ml ตามด้วยนมสด 50 ml น้ำตาลทราย 4 กรัม เกลือเศษ1/4ช้อนชา กลิ่นวานิลาเศษ1/4ช้อนชา นำขึ้นตั้งไฟ คนเป็นระยะระยะจนกระทั่งเนยละลายและส่วนผสมเดือด เมื่อเดือดแล้วยกลงจากเตา เทส่วนผสมที่ร่อนไว้ลงไป คนเร็วๆแรงๆจนกระทั่งตัวแป้งจับตัวเป็นก้อนร่อนจากหม้อ นำส่วนผสมที่ได้ขึ้นตั้งไฟอีกหนึ่งครั้ง รอบนี้ใช้ไฟอ่อนๆ ผัดผัดกวนกวนส่วนผสมเป็นเวลา1นาที จากนั้นยกลงจากเตา คนคนคนสักครู่จนกระทั่งแป้งอุ่น เราจะรู้ได้ไงป้าว่าแป้งมันอุ่นแล้ว ก็ใช้นิ้วเรานี่แหละค่ะ จิ้มลงไปในแป้ง ถ้ามันอุ่นๆไม่ได้ร้อนจัดแล้วก็เป็นอันใช้ได้ ใส่ไข่ไก่เบอร์ 2 ลงไป 2 ฟอง แต่ว่าให้ใส่ทีละฟองนะคะ ใส่ฟองที่ 1 คนให้เข้ากัน ใส่ฟองที่ 2 คนให้เข้ากัน เมื่อเข้ากันดีแล้วลองใช้พายตักส่วนผสมขึ้นมา ส่วนผสมที่ได้จะต้องค้างเป็นรูปตัววีแบบนี้นะคะ จัดการตักแป้งที่ได้ใส่ถุงบีบ เลือกใช้หัวบีบเบอร์ที่ชอบได้เลย วันนี้ป้าใช้เป็นหัวบีบทรงกลมธรรมดานะ บีบแป้งที่ได้ลงบนถาดที่ปูรองด้วยกระดาษรองอบ แป้งที่บีบแล้วควรจะรีบนำเข้าอบให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้นะ ไม่แนะนำให้บีบทิ้งไว้ หลังบีบถ้าแป้งมีปลายแหลมขึ้นมาแบบนี้ให้ใช้นิ้วมือจุ่มน้ำให้เปียกพอหมาดๆแล้วกดบริเวณที่แหลมลงไป ถ้าไม่กดส่วนที่แหลมขึ้นมามันจะไหม้ดำไม่สวย แป้ง1สูตรวันนี้ป้าบีบออกมาได้ทั้งหมด 22 ชิ้นนะจ๊ะ นำขนมเข้าอบในเตาอบที่วอร์มเรียบร้อยแล้ว ใช้ไฟบนล่างนะคะ อบขนมที่ 200 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 15 นาที จากนั้นหมุนปรับไฟเป็น 180 องศาเซลเซียส โดยไม่ต้องนำขนมออกมาจากเตาอบนะ อบขนมต่อที่ 180 องศาเซลเซียส เป็นเวลา 10-15 นาที หรือจนกระทั่งสุก ตอนอบป้าจะวางถาดขนมไว้ที่ชั้นล่างๆของเตา เนื่องจากว่าป้าไม่ต้องการให้ผิวด้านบนของขนมดำเข้มจนเกินไป ขั้นตอนการอบนี่สำคัญมากๆเลยนะคะ ถ้าเราอบแป้งไม่สุกดี ตัวแป้งจะแบนหลังจากนำออกมาจากเตาอบ แล้วทำให้เราใส่ไส้ได้น้อย และนี่คือหน้าตาขนมที่อบเสร็จแล้ว จัดการนำขนมวางพักผึ่งไว้บนตะแกรงจนกระทั่งเย็นสนิทก่อนที่จะใส่ไส้ ขนมที่เพิ่งอบเสร็จใหม่ๆ เขาจะยังไม่ค่อยนิ่มนะ แต่เดี๋ยวเมื่อใส่ไส้แล้วตั้งทิ้งไว้เขาจะค่อยๆนิ่มลง มาดูวิธีการใส่ไส้กันนะคะ นำมีดมาเจาะลงไปที่ก้นขนมจึ๊บจึ๊บ ถ้าใครมีหัวบีบแบบที่ใช้ฉีดไส้ได้ก็ไม่ต้องเจาะนะคะ ใช้หัวบีบเจาะแล้วฉีดไส้ได้เลย กลับมาดูตัวไส้ขนมที่เย็นสนิทแล้วให้แกะพลาสติกด้านบนออก ใช้ตะกร้อมือคนไส้ขนมสักครู่เพื่อให้เนียนขึ้น นำไส้ที่ได้บรรจุใส่ถุงบีบ แล้วก็นำไปบีบใส่ตัวแป้งได้เลยนะจ๊ะ ขนมอร่อยอร่อยหอมกลิ่นโกโก้พร้อมเสิร์ฟแล้วจ้า เราสามารถเพิ่มความเข้มความหอมของโกโก้ให้กับขนม ด้วยการโรยผงโกโก้ทิวลิปสีน้ำตาลไปที่ด้านบน แค่เห็นก็ฟินแล้วเนาะ และนี่คือผลงานของผงโกโก้ทิวลิปสีน้ำตาล อร่อยแถมยังราคาถูกใจ เดี๋ยวถัดมามาดูในส่วนของต้นทุนวัตถุดิบกันนะ ต้นทุนวัตถุดิบตัวแป้ง 1 สูตร 33 บาท 39 สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบไส้ขนม 1 สูตร 26 บาท 56 สตางค์ ต้นทุนวัตถุดิบแป้งและไส้รวมกันจะอยู่ที่ 59 บาท 95 สตางค์ต่อสูตร 1 สูตรทำขนมได้ 22 ชิ้น ดังนั้นต้นทุนวัตถุดิบขนมต่อชิ้นจะอยู่ที่ 2 บาท 73 สตางค์ ราคาดีงามมากๆ ผงโกโก้ทิวลิป 2 รุ่นนี้ได้ลุ้นได้แลกยิ่งซื้อยิ่งคุ้ม ยิ่งได้ตลอดปีแค่แอดไลน์ป้าบอกเลยเขาเล่นใหญ่แบบนี้ เพราะเป็นการขอบคุณลูกค้าที่สนับสนุนแบรนด์ผงโกโก้ทิวลิป ผงโกโก้อันดับหนึ่งที่ทุกคนเลือกใช้ และใครที่สนใจผงโกโก้ทิวลิปสามารถหาซื้อได้ที่ ร้านจำหน่ายอุปกรณ์เบเกอรี่ แมคโคร โกโฮเซล โลตัส บิ๊กซี ท็อปส์ และร้านค้าชั้นนำทุกที่ ยังไงสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมได้ทางไลน์หรือ Facebook ของทางทิวลิปนะจ๊ะ สุดท้ายนี้อย่าลืมไปลองทำตาม แล้วก็อย่าลืมร่วมกิจกรรมดีๆกับทางทิวลิปนะ